คำว่ารอดจากไฟหมายถึงอะไร แล้วคนที่ยังทำบาปยังสามารถไปสวรรค์อยู่ได้หรือไม่คำนี้นะครับวลีนี้อยู่ใน1โครินธ์บทที่3ข้อที่15บอกว่าถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไปคนนั้นก็จะได้รับความสูญเสียส่วนตัวเขาเองจะรอดแต่เหมือนดังรอดจากไฟเวลาเราสงสัยข้อพระคัมภีร์ข้อไหนหรือตอนไหนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆที่ต้องทำก็คือการดูบริบทข้างๆว่าข้างๆเขาพูดเรื่องอะไรถ้าอ่านย้อนขึ้นไปสักหน่อยหนึ่งใน1โครินธ์บทที่3ตั้งแต่ข้อที่11เป็นต้นมาเปาโลพูดกับคริสตจักรที่โครินธ์บอกว่าสำหรับคริสตจักรแล้วเนี่ยจะวางรากอื่นอีกไม่ได้นอกจากรากเดียวก็คือบนพระเยซูคริสต์คือเรื่องของข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์นั้นความไว้วางใจในพระเยซูแล้วก็การวางใจในพระองค์นี่แหละจะทำให้ได้รับชีวิตนิรันดร์อันนี้เป็นรากฐานของคริสตจักรของคริสเตียนทุกๆคนแม้นคริสเตียนบอกว่าแต่ละคนก็แตกต่างกันไม่เหมือนกันความสามารถไม่เหมือนกันความกระตือรือร้นไม่เหมือนกันเอานะอะไรไม่เหมือนกันไม่รู้แต่อย่างหนึ่งต้องเหมือนกันคือต้องมีรากฐานเหมือนกันก็คืออยู่บนพระเยซูคริสต์อยู่บนข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์เปาโลอธิบายต่อใน1โครินธ์บทที่3บอกว่าแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะแม้เป็นคริสเตียนแล้วมาอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วบางคนก็ก่อการงานของเขาขึ้นมาด้วยทองคำด้วยเงินด้วยเพชรพลอยมีค่าแต่ก็มีบางกลุ่มบางคนก่อการงานของเขาขึ้นมาด้วยหญ้าแห้งไม้หรือว่าฟางแล้วก็เปาโลก็เตือนว่าในวันพิพากษาเนี่ยการงานทุกอย่างเนี่ยจะเอามาถูกพิสูจน์ด้วยไฟแล้วการงานของใครทนอยู่ได้แปลว่าโอ้เป็นทองคำเป็นเงินเป็นของมีค่าอันนี้มันทนไฟได้แต่ส่วนพวกฟางหญ้าแห้งไม้อะไรทนไฟไม่ได้ก็ถูกเผาไหม้ไปเปาโลก็เลยเตือนบอกว่าเนี่ยคนที่มีการงานแบบไม้ๆเนี่ยหรือฟางๆเนี่ยเดี๋ยวถูกเผาไปหมดเลยนะแล้วก็ไอ้ทุกอย่างที่เขาทำมามันก็จะสูญสิ้นไปแต่ตัวเขาเองยังไงก็รอดนะเพราะว่าเขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์แต่รอดเหมือนกับหนีออกมาจากไฟไหม้อะไม่มีอะไรเลยรอดมาตัวเปล่าทุกอย่างถูกเผาสิ้นไปหมดเลยไม่เหลือดังนั้นคำถามที่ผูกกันในตอนต้นที่ถามว่าแล้วคนที่ยังทำบาปนั้นเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมคือถ้ารากฐานของเขายังคงถูกต้องก็คือเขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์สำหรับการรอดพ้นบาปเขาเชื่อว่าเพราะว่าเขาวางใจในพระเยซูพระองค์ก็เลยรับบาปของเขาไปเขาพ้นบาปแล้วแต่ระหว่างทางเขาอาจจะดำเนินชีวิตล้มลุกคลุกคลานหรือว่ากลับใจจากบาปบางอย่างได้แต่บางอย่างยังกลับไม่ได้ถึงกระนั้นเนี่ยถ้าเขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆเขาก็จะไปสวรรค์ได้แต่ว่าในบริบทของ1โครินธ์บทที่3ที่บอกว่ารอดจากไฟในตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะตกนรกหรือไม่ตกนรกแต่หมายถึงว่าเนื่องจากยังไงก็ผ่านอยู่แล้วแต่ว่าผ่านไปเนี่ยการงานที่เขาทำในโลกนี้มันจะเหลือหรือเปล่าเช่นเขาขึ้นไปนำนมัสการในคริสตจักรเพื่อจะหวังอวดว่าฉันเก่งฉันร้องเพลงเพราะฉันนำได้ดีอะไรเงี้ยไอการงานเหล่านี้อาจจะเป็นการงานที่พอไปถูกพิสูจน์จริงๆแล้วว่าทำด้วยจริงใจด้วยความรักที่มีต่อพระเยซูหรือเปล่าการงานเหล่านี้อาจจะถูกเผาไหม้ไปก็ได้แต่การงานเล็กๆน้อยๆเช่นจัดเก้าอี้โบสถ์กวาดโบสถ์ถูโบสถ์แจกใบปลิวหรืออะไรก็ตามที่ทำด้วยความรักที่มีต่อพระเยซูไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าดังนั้นใน 1 โครินธ์บทที่ 3 นี้เนี่ยสิ่งที่เตือนคือว่าท่าทีในการรับใช้พระเจ้าท่าทีในการทำสิ่งต่างๆในโลกนี้เนี่ยอย่าทำเพื่อตนเองแต่จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าทำแด่พระเจ้าอย่างจริงใจแล้วการงานเหล่านั้นเนี่ยจะมีค่าอย่างยิ่งในวันสุดท้ายสำหรับวันนี้อาจจะมีแตกต่างกันเนาะบางคนเขาทำเพื่อตัวเองทำหน้าซื่อแสดงละครอย่างเหมือนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่เป็นไรรอไปก่อนนะวันสุดท้ายพระเจ้าพิสูจน์เองว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมแต่ว่าใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ถึงอย่างนั้นเขาก็จะรอดพ้นนรกเข้าสู่สวรรค์แต่ว่ารอดแบบว่าคุ้มเหลือเกินได้รับใช้พระเจ้าได้รางวัลมากมายบำเหน็จมากมายในสวรรค์หรือว่ารอดแบบรอดจากไฟทำมาตั้งเยอะเอาไม่นับพระเยซูบอกว่าใครทำเพื่ออวดคนอื่นเนี่ยเขาได้รับบำเหน็จของเขาแล้วจ่ายเรียบร้อยแล้วไปสวรรค์ไม่มีจ่ายนะครับดังนั้นให้เราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็ทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้าด้วยจริงใจไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนเองแต่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้น